สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนเพิ่มยอดแชร์นะครับของตัวโพสต์นั่นเองนะครับถ้าใครน่าสนใจนะครับที่จะปั้มแชร์นะครับปั๊มไลค์ปั๊มผู้ติดตามนะครับ แค่ทำตามผมนะครับได้แน่นอนเข้าเว็บไซต์ตัวนี้ไปเลยนะครับ ที่ชื่อว่าเคมโซเชียลนะครับเว็บไซต์ตัวนี้ครับช่วยในการเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะครับเนาะสามารถกดลิงก์ที่ผมแปะไว้ได้เลยนะครับจะติดลิงก์ไว้ให้เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับให้เรานะครับกดคำว่าสมัครใช้งานเราก็จะให้กรอกชื่อผู้ใช้นะครับอีเมลรหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะครับแล้วก็กรอกให้ครบถ้วนไปได้เลยเมื่อกรอกครบถ้วนแล้วนะครับ ก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตัวนี้นะครับ เพื่อเป็นการสมัครใช้งานในส่วนนี้ไปนะครับเมื่อสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ลงชื่อก็ใช้งานได้เลย เมื่อลงชื่อเข้ามาแล้วนะครับ เราก็มาเลือกหัวข้อหมวดหมู่กันก่อน หัวข้อหมวดหมู่นะครับ เราก็จะมาเลือกหมวดหมู่อะไรเนาะไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ TikTok ไอ จี นะครับ YouTube นะครับ Shopee อ่า วี เค นะครับ ไลน์ เอส อี โอ Google นะครับ หรือเป็น Telegram นะครับ Twitter ก็มีหมดเลย หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆอีกมากมายนะครับ ที่รูปยังไม่ขึ้นกันอยู่ด้านล่างเนาะถ้าใครจะเพิ่มอะไรก็อ่านได้เลยนะครับผมนะครับก็จะไปที่หัวข้อ Facebook นะครับแล้วหาคำว่าเพิ่มแชร์โพสต์นะครับเนาะตัวนี้แล้วดูตรงบริการบริการนะครับ เลือกเลยราคาที่ทุกคนพึงพอใจได้เลยนะครับเขาจะมีเรทราคาเขียนบอกอย่างชัดเจนเลยนะครับ ผมก็จะเป็นตัวนี้เนาะต่อไปนะครับเป็นลิงก์ลิงก์ก็ง่ายๆเลยนะครับ ให้เรานะครับกดไปที่วันที่เวลาของโพสต์นั้นนะครับปรับโพสต์เป็นสาธารณะแบบนี้นะครับทำการคัดลอกลิงก์เอาไปวางนะครับ ต่อไปจำนวนจำนวนนะครับ ยอดแชร์ที่ต้องการจะเพิ่มจะเพิ่มเท่าไหร่เนาะก็ขั้นต่ำอยู่ที่สิบนะครับเดี๋ยวผมจะลองสิบให้ดูอ่าแล้วค่าใช้จ่ายขึ้นมากดคำว่าสั่งซื้อ ตัวระบบนะครับจะเขียนทันทีว่าได้รับคำสั่งซื้อคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพียงเท่านี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ สามารถออกหน้านี้ไปได้เลยเนาะอ่าแล้วก็เข้ามาอีกที่นะครับ ถ้าหากว่ายอดนั้นยังไม่ขึ้นนะครับ เราก็จะไปที่หัวข้อบอกการสั่งซื้อกันหัวข้อบอกการสั่งซื้อตัวนี้นะครับ ก็จะมีเขียนว่าออเดอร์ใหม่ของขึ้นคุณนะครับ ที่เพิ่งสั่งซื้อไปก็คือตัวนี้เนาะอ่าก็จะมีเลขออเดอร์เขียนอย่างชัดเจนนะครับ เราสามารถคัดลอกเลขออเดอร์ตัวนี้นะครับส่งไปให้แอดมินได้เลยเนาะถ้าหากว่ายอดขึ้นช้านะครับ หรือว่าอะไรนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับเนาะว่าส่งให้ยังไง อาจจะมีหัวข้อลิงก์นะครับบริการนะครับ ค่าบริการแล้วก็ระบบเขียนว่ารอดำเนินการอยู่แบบนี้เลย หัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นการเติมเงินนะครับ การเติมเงินนะครับ ก็หลักๆจะมีอยู่ สาม ช่องทางนะครับ จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะครับ TrueMoney Wallet นะครับคริปโตนะครับ หรือว่า ยู เอส ดี ที นะครับอ่าแล้วจะเป็น TrueMoney Wallet นะครับ ก็จะมีนะครับจำนวนยอดเงินเนาะร้อยละสองบาทนั่นเองนะครับ ให้เราทำการกดคำว่าเติมเงินตัวนี้นะครับ อ่าแล้วก็ทำการใส่เบอร์นะครับ ใส่รหัส โอ ที พี ของเราได้เลยนะครับเนาะอ่าเดี๋ยวจะมีรหัส โอ ที พี เข้าไปเนาะอ่าแล้วก็จะมีนะครับเป็นคำแนะนำนะครับของคริปโตนะครับ ก็อ่านคำแนะนำตรงกลางได้เลยนะครับก็จะมีการสอนแปลงอยู่นะครับในการเติมเข้าสู่เว็บไซต์อ่าถ้าเป็นสแกน คิว อาร์ Code ก็ง่ายๆนะครับแค่กรอกยอดเงินตรงนี้นะครับ กดคำว่าเติมเงินนะครับ มันก็จะมีหน้าต่างสแกนขึ้นมาแบบนี้เลย ให้เราทำการสแกนนะครับ เดี๋ยวยอดเงินจะเด้งเข้าให้อัตโนมัตินะครับเนาะอ่าภายในไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ เดี๋ยวยอดก็จะเด้งให้เลยนะครับอ่าแล้วหัวข้อต่อไปนะครับที่มาสอนก็คือการติดต่อแอดมินนะครับเนาะการติดต่อแอดมินตัวนี้นะครับ หลักๆก็จะมีอยู่อ่าสองช่องทางนะครับ จะเป็นช่องทางไลน์นะครับอ่าแล้วก็จะเป็นทางตั๋วตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะมาสอนไลน์ก่อนนะครับอ่าก็ตัวนี้นะครับก็จะมี ทีม support นะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ทาง ไลน์ โอ เอ นะครับ เราสามารถคัดลอกอ่าตัวนี้นะครับ ไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ แอดเคมโซเชียลนะครับ หรือไม่ก็กดตรงรูปไลน์อ่าให้ทำการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ มันก็จะขึ้นไลน์นั่นเองนะครับเนาะอ่าสามารถสอบถามได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยอ่าแล้วช่องทางตั๋วนะครับ ก็คือการติดต่อมีทางเว็บไซต์นะครับ ให้เรานะครับอ่าเลือกก่อนนะครับ เราจะมาเรื่องของออเดอร์นะครับ หรือว่าการชำระเงินหรืออื่นๆนะครับ เราก็เลือกได้เลยเนาะทั้งสามสามอย่างเลยอ่าแล้วก็แจ้งปัญหานะครับ เกี่ยวกับออเดอร์เรามาแจ้งอะไรขอเรื่องความเร็วนะครับ ขอเติมยอดหรือว่าขอยกเลิกนะครับอ่าอย่างผมก็จะมาขอเรื่องความเร็วเนาะและเลขออเดอร์นะครับ ก็ไปเอาตรงหัวข้อประกันสั่งซื้อนะครับ ที่ผมบอกนะครับ ที่ตัวหนังสือส้มๆเนาะอ่าให้เราทำการใส่เลขตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็ข้อความ พิมพ์ไปได้เลยนะครับ ว่าขอเรื่องความเร็วหน่อยนะครับ แต่ถ้าใครมาหัวข้ออื่นๆก็สามารถสอบถามได้เลยแล้วก็ตรงตัวเนาะอ่าเดี๋ยวทางแอดมินนะครับเขาจะตอบกับด้านขวามือตรงนี้นะครับ อย่างชัดเจนเลยนะครับอ่า เราก็สามารถสอบถามได้ในส่วนนี้ด้วยอ่าแล้วหัวข้อต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการคืนยอดเงินนะครับเนาะการคืนยอดเงินตัวนี้นะครับ ถ้าออเดอร์ไหนนะครับ ไม่ขึ้นเลยนะครับ แล้วระบบก็ตีกลับยอดเข้ามานะครับอ่าเราก็สามารถดูเลขออเดอร์นะครับได้ด้านหน้านะครับ แล้วก็จำนวนเงินที่ขึ้นมาคือเท่าไหร่นะครับ สถานะนะครับ คือบางส่วนหรือว่ายกเลิกนะครับ ถ้าขึ้นมายกเลิกแล้วนี่คือจะได้เงินเต็มจำนวนเนาะ ถ้าขึ้นบางส่วนก็คือจะได้บางส่วนคืนมานะครับอ่าแล้วจะมีวันที่และเวลานะครับ ตรงนี้นะครับเนาะในการคืนยอดเงินวันไหนนะครับออเดอร์อะไรบอกอย่างชัดเจนอ่าแล้วหัวข้อต่อไปนะครับ ก็มีซีรีส์หนังจีนด้วยนะครับเนาะตัวนี้นะครับก็ต้องใช้สิทธิ์นะครับกรุณาใช้ขั้นต่ำห้าร้อยบาทเนาะเพื่อปลดล็อกอ่ารับชมนะครับ อันนี้ผมใช้ไปหนึ่งร้อยยี่สิบสามบาทแล้วก็เหลือสี่ร้อยนะครับ ก็สามารถดูซีรีส์ได้นะครับอ่าก็ใช้ครบห้าร้อยเนาะตัวนี้อ่าแล้วข้อสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นหัวข้อแนะนำเพื่อนนะครับ ลิงก์แนะนำตัวนี้นะครับของใครของมันเราสามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะครับส่งไปเพื่อนคนที่สนใจปั๊มไลค์ปั๊มผู้ติดตามนะครับ ถ้าเพื่อนคนนั้นนะครับสมัครเข้ามาเมื่อไหร่นะครับ เราจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แบบนี้เลยอ่า ก็หมดแล้วนะครับในการสอนใช้งานเว็บไซต์เคมโซเชียลนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูยอดกันดีกว่านะครับ อ่าตอนนี้ยอดแชร์ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเป็นแชร์สิบครั้งแบบนี้เลยนะครับขึ้นกันให้เห็นเลยอ่าถ้าใครนะครับยิ่งปั๊มแชร์เยอะนะครับเนาะยิ่งจำนวนเยอะนะครับ ก็ยิ่งเปิดการมองเห็นของตัวโพสต์ของเราได้มากที่สุดนะครับเนาะต้องเว็บไซต์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ใช้งานไว้ให้อ่าสามารถกดมาได้เลย วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมคลิปเรานี้ สวัสดีครับ